อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแม่กำลังเพลิดเพลินกับการฟังเรื่องของการรายงานอัตราการซื้อขายการจำนำเรื่องของราคาข้าวอยู่พอดีครับอยากจะรู้ว่าวันนี้เนี่ยพวกบรรดาโรงสีบรรดาสหกรณ์ธกสทั้งหลายเนี่ย เขาจะมีการพูดถึงเรื่องของการจำนำข้าวกันอยู่ที่เกวียนละเท่าไหร่จากนโยบายของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย พูดเรื่องของการจำนำข้าว เรื่องของการ จำนำซึ่งเป็นโครงการที่ซื้อใจประชาชนชาวรากหญ้าเกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะเป็นไปได้หรือไม่อีกไม่นานครับโครงการนี้ก็จะได้ข้อสรุปมาว่าข้อสรุปทั้งหมดแล้วเนี่ย จะเป็นอย่างไรสำหรับโครงการการรับจำนำข้าววันนี้ต้องบอกนะฮะว่ามันเหมือนว่า เป็นการวัดดวง วัดดวงนะว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเดินนโยบายการจำนำข้าวดีๆมีทิศทางทางออกดีๆให้กับการแก้ปัญหาที่หลายคนโจมตี ว่าขาดทุนไปแล้ว สองแสนหกหมื่น ล้านบาทในโครงการนโยบายรับจำนำข้าวของรัฐบาล ถ้าทิศทางในการเดินดี หาทางออกที่ดีแล้วจบสวยๆในระยะเวลาอันสั้นภายในเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ย รัฐบาลเดินหน้าต่อแบบฉลุยเลยฮะ แต่ถ้าหาทางออกแบบไม่ดี แบบอีหลุกขุกขักเนี่ย ก็จะเป็นปัญหาเพราะต้องบอกนะวันนี้มีหลายคนค่อนข้างจะออกมาโจมตีรัฐบาลกันพอสมควร โดยเฉพาะนโยบายรับจำนำข้าววันนี้ต้องบอกนะหลายคนพูดมามาตรงกัน นะผมพูดถึงคุณกิติรัตน์ ณ ระนอง รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหน่อย คุณกิติรัตน์ ณ ระนองวันนี้ต้องบอกนะว่าเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่รับบทหนักเกี่ยวกับเรื่องการจำนำข้าว คุณกิติรัตน์ ณ ระนองพูดไว้สวยฮะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าการรับจำนำข้าวแล้วมันมีปัญหาขาดทุนเป็นตัวเลขเยอะอย่างที่ว่าเนี่ย ซึ่งต้องบอกนะฝ่ายค้านพูดทุกวันทุกวันทุกวันว่าขาดทุนจากนโยบายรับจำนำข้าวไปแล้ว สองแสนหกหมื่น ล้านบาทจนคนเชื่อไปแล้วฮะ โพนิด้าโพที่ทำออกมาก็เชื่อไปหมดแล้ว ว่ารัฐบาลขาดทุน สองแสนหกหมื่น ล้านบาท คนเชื่อไปอย่างนั้นแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้รัฐบาลในนโยบายเกมรับจำนำข้าวตอนนี้รัฐบาลเป็นรองอยู่เมื่อเป็นรองอยู่เนี่ยคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองก็ดีคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์ก็ดีรัฐมนตรีวราเทพรัตนากรก็ดี ต้องหาทางออกงี้ฮะ คือถ้าไม่หาทางออกเกี่ยวกับเรื่องของโครงการรับจำนำข้าว ไม่หาทิศทางออกที่ดีของโครงการนี้ จะเป็นเหมือนการ์ตูน ที่วันนี้ มติชนนะการ์ตูนอรุณวัชรสวัสดิ์ฮะพี่อรุณเขียนการ์ตูนไว้อย่างน่าสนใจ โครงการรับจำนำข้าวถ้าทำไม่ดีนะฮะ มันจะเป็นแบบลักษณะของการตายน้ำตื้น ตายน้ำตื้นยังไงนะครับ วันนี้ต้องบอกนะว่าพี่อรุณวาดไว้ค่อนข้างสวย แล้วเป็นข้อเสนอแนะที่เสนอแนะต่อรัฐบาลไว้อย่างดีฮะ ว่าถ้าทำโครงการรับจำนำข้าวไม่ดี ก็จะมีการตายน้ำตื้น อย่างกรณีของคดีเอกยุทธ์แน่นอนวันนี้ต้องบอกนะว่าเป็นประเด็นที่ร้อนขึ้นมาพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของการรับจำนำข้าว การ์ตูนของพี่อรุณวัชรสวัสดิ์นะฮะเดี๋ยวผมไปเปิดการ์ตูนนิดนึงนะฮะในขณะที่ทีมงานเตรียมภาพขึ้นมาเนี่ย เอ่อเขาเขียนไว้อย่างน่าสนใจฮะว่าถ้าเป็นลักษณะการตายน้ำตื้นอย่างนี้นะฮะ อ่ามีไหม อ่ามีอ่าเตรียมขึ้นมาเลย ครับเป็นการ์ตูนที่วาดไว้อย่างน่าสนใจว่าถ้าไม่อยากให้โครงการจำนำข้าวตายน้ำตื้น จะต้องแก้ปัญหาอย่างไงเขาเปรียบเทียบกับคดีปัจจุบัน คดีของคุณเอกยุทธ์ว่าถ้าเกิดมาปล่อยปละละเลยสเปะสปะ โครงการรับจำนำข้าวยุ่งแน่นอน เหตุผลเพราะอะไรฮะ เพราะหลายคนบอกว่าเอ๊ะโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมันก็ดีอยู่นะ ชาวนาส่วนใหญ่ก็เชียร์กันน่าดู ล่าสุดนะฮะ ผมได้ข้อมูลเอ่อเกษตรกร ไว้อย่างน่าสนใจฮะ นายยงยศแก้วเขียว ยงยศแก้วเขียวครับนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นกำนันจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ ฟังให้ดีนะเป็นกำนันจากภาคใต้พื้นที่ของพรรคประชาธิปัตย์ เป็นนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชื่อนายยงยศแก้วเขียว กำนันจากจังหวัดนครศรีธรรมราชและฉะเชิงเทรา พาเกษตรกรสองร้อยคนนะซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ก็เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่แล้ว มาพบกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณนะ มอบกระเช้าและให้กำลังใจบอกว่าโครงการรับจำนำข้าวเนี่ย เป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์ ชาวนาขายข้าวได้เงินมากกว่าโครงการประกันราคาในสมัยยุคอภิสิทธิ์ พูดชัดนะฮะ นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน บอกว่าโครงการจำนำข้าวเนี่ยของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่ผ่านมาขายข้าวได้เงินมากกว่าโครงการประกันราคายุคอภิสิทธิ์ เพราะยุคอภิสิทธิ์การประกันราคาเนี่ยโรงสีมีข้อหลีกเลี่ยงในการไม่รับซื้อข้าวก็ได้ อ้างความความชื้น ความชื้นเยอะต้องรอสักพักหนึ่ง อ้างข้าวหักข้าวแตกบ้าง ฉะนั้นความแตกต่างที่เจ้าของโรงสีกับพ่อค้าคนกลางในยุครัฐบาลอภิสิทธิ์ มันมีลูกเล่นที่เขาไม่ ให้เกษตรกรเอื้อ ประโยชน์ให้กับเกษตรกรก็รู้อยู่แล้วรัฐบาลอภิสิทธิ์เขาจับคนกลุ่มกลาง แต่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเขาจับคนรากหญ้า เมื่อโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมันจะไปรอดไม่ไปรอดนะฮะวันนี้ล่าสุดตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วฮะ ตัวเลขที่สรุปอย่างแรกนะว่าวันนี้ขาดทุนไปเท่าไหร่ วันนี้ครับ รัฐมนตรีวราเทพรัตนากร นะได้ตัวเลขสรุปมาเบื้องต้น ว่าโครงการรับจำนำข้าวขาดทุน ปี คือตอนนี้ ยืนยันว่า รับรองว่ารัฐบาล นี้เนี่ยไม่มีการตกแต่งบัญชี ตอนนี้ให้รองปลัดกระทรวงการคลัง คุณสุภาปิยจิตติ ให้รองปลัดกระทรวงการคลังสุภาปิยจิตติในฐานะประธานอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าว ให้คนคนนี้ นะครับทำตัวเลขสรุปขึ้นมา โดยแยกเป็นรายภาคฤดูการผลิตฮะ คุณวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรับบทนี้ฮะให้รองปลัดไปแยก ภาวะการขาดทุนเป็นรายภาคฮะโครงการนี้ไม่มีกำไรอยู่แล้วโครงการรับจำนำข้าวรัฐบาลพร้อมที่จะขาดทุนเพื่อจะซับซิไดซ์หรือเอื้อประโยชน์ให้กับเกษตรกรอยู่แล้วเพราะเป็นนโยบาย ซึ่งนโยบายนี้ได้ประกาศนะครับต่อรัฐสภาในช่วงของการหาเสียงด้วย เร็วๆนี้ก็จะได้รู้ผลนะเป็นไงวันนี้สรุปตัวเลขมานะ ตัวเลขการขาดทุนคือรัฐบาลขาดทุน ปีแรกครับห้าสี่ทับห้าห้า ฤดูการผลิตนี้ขาดทุนไป หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทเป็นตัวเลข กลมๆนะครับที่ทางรัฐมนตรีวราเทพได้พูดถึงวันนี้ว่ามีการขาดทุนประมาณนี้ แต่ตัวเลขชัดๆเพราะมันมีฤดูการผลิตมีข้าวนานาปลังอีกนะครับไม่ใช่เฉพาะนาปี ก็จะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยซึ่งวันเร็วๆนี้นะวันสองวันนะวันจันทร์นี้ก็จะมีการสรุป ตัวเลขว่าขาดทุนจริงๆเท่าไหร่เพราะฉะนั้น คุณวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็พูดพาดพิงไปถึงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะยุ่งทุกเรื่องฮะ อภิสิทธิ์ยุ่งทุกเรื่องตัวเองประกันนโยบายประกันราคาข้าวยังทำไม่ได้เรื่องเลยมาวิพากษ์วิจารณ์รับจำนำข้าว สมัยตัวเองก็ขาดทุนไปแสนสามหมื่นล้านเหมือนกัน รัฐบาลนี้ก็ขาดทุนไปแสนสามหมื่นล้านไม่ใช่สองแสนหกหมื่นล้านปรากฏว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกว่าห่วง ห่วงว่ารัฐบาลจะตกแต่งบัญชี คุณวราเทพรัตนากรก็เลยบอกว่ารัฐบาลตกแต่งบัญชีไม่ได้เนื่องจากเอกสารนี้เป็นเอกสารทางราชการและพร้อมที่จะเปิดเผยตัวเลข ตัวเลขมันบิดเบือนไม่ได้ครับก็วันจันทร์นี้อีกสองสามวันนะฮะจะมีการแถลงตัวเลขอย่างเป็นทางการเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีการคำนวณที่แตกต่างกัน จะคำนวณรูปแบบการคำนวณคำนวณจากต้นทุนและวิธีการขายอย่างไร นโยบาย จี ทู จี รัฐต่อรัฐเป็นอย่างไรก็ต้องเอามาคำนวณกันหมด หากว่า มีการขาดทุนไปเยอะ รัฐมนตรีวราเทพรัตนากรเปิดช่องหายใจไว้นิดหนึ่ง ถ้ามันเป็นการขาดทุนไว้เยอะ ถ้าต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยน ถ้าอะไรเป็นประโยชน์ต่อประชาชน ถ้าเปลี่ยนแล้วดีก็ต้องเปลี่ยน เช่นเช่นเดียวกับทางรัฐมนตรีกิติรัตน์ ณ ระนองฮะ รัฐมนตรีกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย ในฐานะที่มากำกับดูแลเรื่องของการ จำนำข้าวเนี่ย บอกโครงการรับจำนำข้าวที่มีผลขาดทุนในการดำเนินการเนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากเนี่ย จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของโครงการหรือไม่นั้น ตอนนี้เนี่ย เเขามีการพูดคุยกันว่า ถ้ามันขาดทุนเยอะ อาจจะต้องมีการปรับราคาจำนำลงมาซึ่งเกษตรกรคงจะรับได้ อันนี้เขาเปิดเปิดช่องทางนะฮะเขาไม่ได้จะลุยไฟไปเรื่อย เห็นผิดก็จะลุยไปเรื่อย เขามีการดึงกลับมาแล้ว ทำไมว่าเขาทำไมไม่ฟังฝ่ายค้านเขาฟังฮะ เขาจะไม่ฟังนักวิชาการรัฐบาลฟังฮะ ไม่ฟัง ที ดี อาร์ ไอ เขาฟัง ที ดี อาร์ ไอ เหมือนกัน วันนี้คุณกิติรัตน์ ณ ระนองว่าถ้าพร้อมสถานการณ์เปลี่ยนบางทีมันต้องเปลี่ยน ไอ้หมื่นห้าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อเกวียนเนี่ย มันเป็นราคาเก่าที่คุยกันตั้งแต่รัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศ วันนี้ค่าเงินบาทมันผันผวนเมื่อค่าเงินบาทมันผันผวน ค่าเงินบาทแข็งขึ้นการปรับราคาเรื่องของ การจำนำข้าวต่อเกวียนอาจจะต้องมีการปรับลดลงเชื่อว่าเกษตรกรรับได้คือถ้าพูดสารภาพมาอย่างนี้นะตรงไปตรงมาโครงการทุกโครงการนะที่เป็นโครงการประชานิยมจำไว้เลย มันขาดทุนอย่างนั้นนะไม่มีกำไรฮะ อย่างเช่นโครงการที่บอกว่าให้บ้านใช้ไฟฟรีน้ำฟรีรถเมล์ฟรี และรถ รถไฟ ชั้นสามฟรีเนี่ย มันไม่มีกำไรหรอกครับเพราะเป็นบริการพี่น้องประชาชน เชกเช่นเดียวกันนะ เรื่องของการบริการประชาชนส่วนหนึ่งนโยบายรัฐบาลก็ต้องซื้อใจประชาชน ซื้อใจก็คืออะไรถ้าโครงการดีเที่ยวหน้ารัฐบาลมา รัฐบาลก็ได้กลับมาทำงานต่อสานต่อนโยบาย ก็เมื่อพรรคฝ่ายค้านไม่เห็นด้วยกับจำนำข้าวก็ถูกต้องแล้วเพราะฝ่ายค้านคิดว่าประเด็นเรื่องของการประกันราคาเป็นประเด็นที่ถูกแต่รัฐบาลบอกประกันราคาเนี่ยมันไม่ได้จริง เนื่องจากรัฐบาลเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นรัฐบาลที่ไม่เข้าใจเรื่องของชาวรากหญ้า พรรคประชาธิปัตย์ซื้อใจคนกรุงด้วยอะไรฮะซื้อใจคนเมืองด้วยการแจกเช็คใบละ สองพัน บาท หมื่นห้า เงินเดือนไม่เกิน หมื่นห้าพัน พรรคประชาธิปัตย์ออกเช็คให้ คนละ สองพัน บาท แล้วใครได้ประโยชน์ฮะชนชั้นกลางได้ประโยชน์ชาวไร่ชาวนาได้เช็คกับเขาหรือเปล่าไม่ได้ฮะ แต่รัฐบาลพรรคเพื่อไทย ไม่ไม่เชียร์ก็คือเชียร์นั่นแหละ เขาคิดว่าโครงการรับจำนำข้าวคือโครงการที่มีผลผลิตจริงเมื่อมีข้าวจริงก็เอาข้าวมาจำนำส่วนมันจะผิดพลาดว่าตั้งราคาต่อเกวียนไม่สูงเกษตรกรมาไม่ไม่มาไถ่ถอน ก็เข้าคลัง เข้าโกดังของรัฐโกดังของรัฐรัฐก็มีหน้าที่เป็นเซลล์ ไปขายถ้าท่านจำได้สมัยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็ให้พวกเอกอัครทูตทูตต่างๆประเทศต่างๆเป็นเซลแมนฮะ ทูตประเทศต่างๆต้องเป็นเซลแมนขายข้าวให้กับประเทศไทยด้วยเพราะเป็นเป็นสินค้าเกษตรหลัก แต่วันนี้ต้องบอกนะ ว่าประกันราคาสมัยยุคนายอภิสิทธิ์เนี่ยมันตกขอบไปแล้วชาวนาเขาไม่เอาคนที่ได้ประโยชน์คือเจ้าของที่นา แต่วันนี้คนที่ได้ประโยชน์จริงๆก็คืออะไรคนทำนา จะเป็นเจ้าของที่นาทำนาเอง หรือคนที่เช่าที่นาทำนาเขาได้ประโยชน์เพราะมีผลผลิตจริงมีการจำนำจริงมีการจำนำที่หน่วยงานต่างๆของรัฐจริง ก็เอาเงินไปส่วนจะมามาไม่ไถ่ถอนในภายหลังจะไม่ไถ่ถอนภายหลังก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องขายข้าวไป วันนี้คนอีกคนที่พูดน่าสนใจฮะ ผมไม่คิดว่าคนเหล่านี้จะมาโจมตีรัฐบาลนะ เป็นผู้อำนวยการ ที ดี อาร์ ไอ ผู้อำนวยการ ที ดี อาร์ ไอ ชื่อว่านายสมชัยจิตสุชน นายสมชัยจิตสุชนผู้อำนวยการ วิจัยด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึง ได้พูดถึง นะ เขาอยู่สังกัดสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี ไอ พูดว่า หากรัฐบาลจะปรับลดราคารับจำนำลงก็ถือเป็นเรื่องที่ดี ที่เป็นที่ยอมรับว่าโครงการดังกล่าวมีปัญหา ในทางปฏิบัติและจะช่วยปรับลดงบประมาณลงได้ทางหนึ่ง นะนอกจากจะปรับลดราคาลง การจำกัดปริมาณข้าวเข้าโครงการก็เป็นทางเลือกหนึ่งด้วย แต่จะเป็นราคาเท่าไหร่นั้น คงไม่สามารถเสนอแนะได้เพราะไม่เห็นด้วยกับโครงการตั้งแต่ต้น ขนาดเขาไม่เห็นด้วยโครงการตั้งแต่ต้นนายคนเนี้ย สมชัยจิตสุชนผอ ที ดี ไอ ขนาดไม่เห็นด้วยแต่แต่ต้นแต่เขายอมรับว่าถ้ารัฐบาลมีจุดบกพร่อง แล้วรัฐบาลแก้ไขเขายอมรับได้อันนี้คือถือว่าเป็นสุภาพบุรุษฮะ เขาบอกว่าวันนี้เนี่ย กรณีของการรับจำนำข้าวเนี่ย ต้อง เอ่อพิจารณาให้ดี ถ้าจะปรับลดยังไงก็เป็นหน้าที่รัฐบาล ก็ ตอนนี้เกษตรกร จะสนใจตรงนี้เนี่ยก็ดูว่าเขาทำเกษตรกรแล้วเขาไม่เป็นหนี้ก็ใช้ได้ คือพูดทำนองอันนี้ใช้ได้เป็นคนพูดที่ ต้องบอกฮะแม้ไม่เห็นด้วยกับโครงการแต่พูดได้น่าสนใจอีกคนหนึ่งฮะหม่อมอุ๋ย อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหม่อมอุ๋ยหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล อดีตรัฐมนตรีคลังนะ บอกว่าเอ๊ะกรณีที่รัฐบาลเนี่ยมีผลขาดทุน นะ และเขารู้ตัวเลขดีด้วยนะฮะหม่อมอุ๋ยแสดงว่ามีสายในกระทรวงการคลังเพียบเลย นะฮะคนนี้ฮะ เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังฮะอดีตรัฐมนตรีคลังมาก่อน สมัย ฤาษีเลี้ยงเต่า สมัยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ <coughs> ขออภัยฮะ บอกว่ากรณี การขาดทุนจากโครงการจำนำข้าว พฤศจิกาห้าสี่ถึงตุลาห้าห้า มีผลขาดทุนทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ล้านบาทโอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ หม่อมอุ๋ยนี่แจ๋วกว่าเพื่อนนะ ขนาดรัฐบาลยังไม่สรุปตัวเลขเลยหม่อมอุ๋ยรู้ตัวเลขหมดแล้ว แสดงว่าสายข้างในกระทรวงการคลังเนี่ยเป็นสายให้แกเพียบเลยนะฮะ ผมบอกกระทรวงการคลังไม่ใช่คนของพรรคเพื่อไทยจำนวนมากนะ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมไม่ใช่คนของพรรคเพื่อไทยจำนวนมาก ก็มันมีสายไปข้างนอกหมดอ่ะ คนข้างนอกรู้ดีกว่าคนพรรคเพื่อไทยอีกในกระทรวงการคลัง หม่อมอุ๋ยอดีตรัฐมนตรีคลังได้ข่าวมาว่าในฤดูการผลิตปีห้าสี่ ห้าห้าเนี่ย รัฐบาลขาดทุน หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ล้านบาท โดยการรับจำนำข้าวทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านตัน แล้วก็บอกว่าถ้ารัฐบาลเนี่ย มีสต็อกข้าว ห้าถึงหก ล้านตันเนี่ย ต้องใช้ระยะเวลาในการระบายข้าวถึงสี่ปี นะแล้วก็ฝากไปถึงรัฐบาลนะ ว่าหากรัฐบาลขาดทุนปีละ สองหมื่น ล้านบาท นะปีละ สองหมื่น ล้านบาทแล้วมีผลขาดทุนรวม ทั้งสิ้นหากเป็นตัวเลขจริงๆ สองแสน ล้านบาท แต่เงิน ที่ลงทุนรัฐบาลลงทุนไป สองแสน ล้านบาท เป็นเงินหมุนเวียนไปถึงมือเกษตรกร แปดหมื่น ล้านบาท รัฐบาลก็ต้องทบทวนอันนี้ผมเห็นด้วย ผมไม่คิดว่าหม่อมอุ๋ยเนี่ย จะมาเป็นคนที่มาแซะรัฐบาลเพราะไม่มีอิทธิพลต่อรัฐบาลเท่าที่ควร แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่น่ารับฟัง รัฐบาลเสียสองแสนล้านแต่ไปถึงมือเกษตรกร แปดหมื่น ล้านอันนี้ก็น่าคิดนะว่าจะจะทำกันยังไง แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้น ทำไมข้อมูล สองแสนหกหมื่น ล้านมันถึงตกไปมือถึงมือฝ่ายค้านได้เขาบอกคนนี้มีมี เอ่อเป็นบุคคลที่มีสลักสำคัญ คุณนางสาวฮะยังเป็นนางสาวอยู่ นางสาวสุภาปิยะจิตติผมกลับมาพูดถึงคนนี้อีกนิดหนึ่ง นางสาวสุภาปิยะจิตติ รองปลัดกระทรวงการคลังคนนี้แหละ ตากลมๆหน้าอ้วนๆนี่แหละฮะ ประธานอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าว คนคนนี้เนี่ยเขาว่ากันว่า เป็นคนที่ นายกรจาติโกนิตอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในชื่นชมฮะ แต่ว่าคนที่ไม่ชื่นชมไม่ปลื้มเนี่ย ชื่อว่าบุญทรงเตริยาภิรมย์ ทำไม นายกรได้ตัวเลขไปก่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คุณบุญทรง เตริยาภิรมย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ข้องใจเหลือเกิน ว่าข้อมูลเนี่ยมันรั่วไหลมาได้อย่างไร ถ้าจะรั่วไหลรั่วไหลมาจากคนนี้หรือเปล่า สุภาปิยจิตติ คุณบุญทรงว่าอย่างนั้น เขาบอกว่าฝ่ายค้านนี่ชื่นชมว่าเป็นคนตรงไปตรงมา คุณกรณ์เคยชมหลายครั้งนะครับใน Twitter ใน Facebook นะฮะออกมาการันตีว่าเป็นคนดี มีคุณภาพตรงไปตรงมาแต่อาจจะเป็นคนที่คุณบุญทรงเวลานี้อาจจะไม่ปลื้ม เพราะเก้าอี้ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์วันนี้ค่อนข้างจะคลอนแคลนเหลือเกิน ต้องบอกนะว่ากรณี นี้เนี่ย หลายคนอาจจะจำไม่ได้แล้วว่าสุภาปิยจิตตินี่คือใคร คุณสุภาปิยจิตติรองปลัดว่าเอ่อรองปลัดกระทรวงการคลังคนนี้เนี่ย เป็นคนที่ทักท้วงกสทชไงฮะ ว่าการประมูล สามจี ที่ผ่านมา มีการหัวประมูล เกิดขึ้น คนนี้แหละครับที่ทักท้วงไปแล้วเอาข้อมูลไปให้ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าสุภาปิยจิตติวันนี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นคนปล่อยตัวเลขออกมา ว่าการรับจำนำข้าว ของรัฐบาลนายก รัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย ขาดทุนถึง สองแสนหกหมื่น ล้านบาทเลยกลายเป็นตัวเลข ปลอมๆตัวเลขหลอกๆขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ต้องพิสูจน์แล้ววิธีคิดคิดอย่างไรวิธีทำทำอย่างไรเรื่องนี้ต้องพิสูจน์กันถ้าโครงการมันเดินต่อไม่ได้ ก็ต้องหยุดและทบทวนดู และคิดว่าถ้า หมื่นห้าพัน สูงไปเพราะว่ามีการผันผวนตามอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราค่าเงินบาทแล้ว ถ้ารัฐบาลจะปรับเหลือสักเกวียนละหมื่นสามหมื่นสอง ผมเชื่อว่าเกษตรกรรับได้ เพราะว่าถ้าเกษตรกรเขาบอกว่าคือจะลดลงมาเนี่ยเขารับได้ แต่ถ้ายกเลิกไปแล้วเนี่ยแล้วใครจะมาดูแลเขา รัฐบาลคงไม่กลับไปใช้เรื่องของโครงการประกันราคาสมัยนายอภิสิทธิ์แน่เพราะเป็นโครงการที่ล้มเหลว แต่โครงการจำนำข้าวถ้าเป็นโครงการที่ดีเกษตรกรบอกเอาไว้เถอะ แม้ว่ามันจะมีความบกพร่องเล็กน้อยแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยได้น้อยดีกว่าไม่ได้เลยอันนี้คือทิศทางที่รัฐบาลต้อง นะออกมาตัดสินใจและกล้าตัดสินใจว่าโครงการที่ประกาศเป็นนโยบายต่อหน้ารัฐสภาโครงการที่ประกาศนโยบายต่อหน้าประชาชนว่าโครงการรับจำนำข้าวเป็นโครงการที่ดีเมื่อเป็นโครงการที่ดีก็เอาไว้แต่เอาไว้ยังไงให้มีลักษณะการถ่วงดุลขาดทุนน้อยลงแต่ชาวนายังได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นกำลังอกกำลังใจเชียร์กันนะแต่ให้ระวังเรื่องของเกลือเป็นหนอน นะเรื่องนี้ก็คงจะต้องติดตามดูต่อไปว่าทิศทางเรื่องของโครงการจำนำข้าวเป็นไปแค่ไหนอย่างไรวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ